น้องน้องอะไรนะที่เขาเป็นไมค์ปลดหนี้เท่าไหร่นะสองร้อย
เออ
อันนี้เป็นซีซั่นแรกซีซั่นหนึ่ง
แล้วออกเลย
สี่สี่พันสมัย ใช้ไมค์ปลดหนี้คือเสียงดีมาก
ขอฟังหน่อยนิดนึงเพลงที่เพลงที่ทำให้เราปลดหนี้ได้
เอ่อถ้าเป็นช่วงหนึ่งถึงหนึ่งพันสมัยแรกเนี่ยจะเป็น
เออ เออ
เสียงของส่วนใหญ่เป็น
เงาเสียงใคร
แม่แม่พึ่งแม่ผ่องเพราะเสียงมันจะต้องใสๆไง
เงาเสียงแม่พึ่งเลยเหรอ เออเอาเสียงแม่พึ่ง
ช่วงหนึ่งพันสมัยแรกอ่ะ
หนึ่งพันสมัยแรกเพลงแม่ผ่องเลย
อืม
เสียง
ยังไม่
อ่ะกูอย่างนี้อันนี้กู
เสียงรถด่วนขบวนเจ้าเจ้า อุ้ยขนลุก
มึงร้องไม่ร้อยพวกกูพูดเลย
เสียงดีอ่ะเออมันขนลุกเองเลยเห็นปะล่ะพอหนึ่งพันหนึ่งถึงสองพัน
ถึงสองพัน เออ
มันมันนานอะมันไปแชมป์นานก็เริ่มเจ็บคอละ
เออเออเริ่มจะคอแล้วไปเสียงค่ะ
เริ่มมาตะกแตนละ
ตั้ง
อ่าดิ
ตะกแตนชลดา
หรอ
คนที่ไม่เห็นปะเสียงมันจะ
เออ
มันเริ่มแหบ
มันจะมันจะมันมันมันแล้วพอสมัยที่สองพันหนึ่งถึงสามพันอ่ะ
มันจะเริ่มนิดนึง พี่ตะกแตนร้องจนทุกเพลงแล้วอะจน
เออ